Part ต่อไปพี่จะมาสอนการใช้ Saleae หรือว่า scope จิ๋วของเรานั่นเอง scope จิ๋วของเราเนี่ยมันจะมีด้วยกัน แปด Channel ซึ่งแถวบนของ Saleae นี้ แถวบน pin แถวบน คือ pin ของ Input และ pin แถวล่าง คือในส่วนของ ground ของแต่ละ Channel นะครับ การต่อการใช้ Saleae เนี่ย ดังรูปทางขวามือเนี่ย เส้นสีเหลืองเนี่ยพี่จะต่อกับ แอล อี ดี ตัวที่ ดี หนึ่ง และเส้นสีดำที่อยู่ด้านล่าง พี่จะต่อกับ ground ของบอร์ด พี ซี แอล ดี เนาะ หลังจากนั้นพี่กด Start มันจะทำการ Capture ค่าต่างๆ ในช่วงเวลาที่เรากำหนดเนี่ยมาให้ดูว่ามันจะเป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง ตอนไหน โดยเราสามารถตั้งค่าต่างๆของ Saleae ได้โดยที่มาข้างๆปุ่ม Start กดเข้าไปเราสามารถตั้งค่า Speed Sampling Rate หรืออัตราการอ่านข้อมูลต่อวินาที ระยะเวลาที่จะให้มาอ่านข้อมูล การเลือก Channel ที่เราจะอ่านข้อมูล โดยที่นี้พี่จะใช้ Channel ศูนย์นะครับ ตั้งค่า Voltage ว่าจะให้อ่าน Voltage เป็น หนึ่ง ในช่วงโวลต์ที่เท่าไหร่ ในที่นี้พี่ใช้ สามจุดสาม โวลต์บวกเนาะ เพราะ ซี พี แอล ดี จ่ายที่ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งตอนอ่านข้อมูลเข้ามาเสร็จแล้ว เราสามารถเอาเมาส์ไปจิ้มตรงที่เป็นกราฟได้ ซึ่งจะสามารถอ่านค่าต่างๆของกราฟได้โดยที่อ่านค่าเป็นค่าเป็นความถี่ได้ สามารถทำให้เราดูว่ามีความถี่เท่าไหร่ ซึ่ง Saleae เนี่ยเราสามารถนำไปปรับใช้กับการอ่านค่าของปุ่ม ดูว่าปุ่มของเรา debouncing หรือไม่ หรือว่าเราทำวงจร debouncing ออกมาแล้วเนี่ย มันสามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการหรือไม่